สวัสดีครับผม กลับมาพบกับรายการ Rock U ครับ รายการที่ทำให้การเล่นดนตรีกับเรื่องง่ายๆ ภายในเวลาไม่กี่นาทีครับผม วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมครับ Win The Ginkz นะครับผมสำหรับวันนี้ผมหยิบเพลงที่น่าสนใจมาสอนอีกเช่นเคยครับ เพลงนี้ชื่อว่า Money ครับผมของวง Pink Floyd ครับ สิ่งที่น่าสนใจในเพลงนี้นะครับก็คือจังหวะของเพลง Time Signature นะครับเขาจะเป็นเรียกว่า 7 4 นะฮะก็คือเคยได้ยินไหมครับ 4 4 3 4 อะไรเงี้ยฮะก็คือ 7 4 เนี่ยหมายความว่า 4 คือตัวดำฮะ เราจะเล่นตัวดำ7ตัวครับก็คือเราจะนับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 จากเพลงปกติที่นับเป็น 1 2 3 4 นะครับทีนี้ลายเบสของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ B minor ครับ ก็คือโน้ตทุกตัวจะเล่นอยู่ในคีย์ B minor นะฮะ ลายเบสเป็นอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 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 นะครับผมก็อย่างที่บอกนะฮะจะเป็นตัวดำ1 2 3นี่คือตัวดำนะครับ7ทีฮะลายเบสก็คืออย่างนี้นะครับอันแรกนะครับอยู่ที่เฟสที่2ครับสายที่3ครับ ต่อไปเราเล่นข้างล่างครับเป็น octave ของมัน เฟสที่4สาย1ครับ ต่อด้วยเฟสที่4สาย2ครับ จบด้วยตัวแรกฮะ ลายเบสแรกนะครับ part แรกก็จะคืออย่างนี้ฮะ อย่างเงี้ยครับ ทีนี้มือขวาครับแล้วแต่เราเลยครับ จะดีดสลับซ้ายขวาชี้กลางชี้กลางหรือว่าจะใช้นิ้วชี้อย่างเดียวนิ้วกลางเดียวก็ได้ครับ ไม่มีผิดถูกนะฮะ ต่อไปครับเล่นอย่างนี้ฮะ part ที่2ง่ายมากก็คือเริ่มที่ F sharp ครับก็คือเฟส2สาย4ฮะ ต่อด้วยสายเปล่าสายที่3ครับ ต่อด้วยเฟสที่2สาย3ครับ และสายเปล่าสาย2มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ อย่างนี้นะครับ ต่อกันนะครับช้าๆ ที่สำคัญนะครับ พยายามเล่นให้เคลียร์ครับ พอเปลี่ยนโน้ตปุ๊บเนี่ย โน้ตที่เล่นไปแล้วต้องจบเลยครับ อย่ามีค้างหรือว่ามีเสียงจากสายอื่นมาเกาะแกะนะฮะ สำหรับวันนี้ครับรายการ Rock U วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ เทปหน้าจะเป็นใครมาสอนนั้นจะเป็นผมหรือเป็นคนอื่นก็คอยติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผม Win The Ginkz สวัสดีครับ